สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่เคารพรักมักในการหาอยากหากินครับผม มื้อนี้ ว่างๆครับผมจารย์หลอดพาลุย พาผมมีพี่น้องมาลงโขงลงทาครับผม มากับบ่าวหลักกับ พ่อใหญ่ซอจอยกินเกียงครับผม มาหาหยอดปลาครับผม จึงได้ก็รอลุ้นรอชมมึงเด้อครับว่าสิโศกสิมันบ่ครับมื้อนี้ เฮาก็ลงมาครับมาตอนบ่ายครับผม น้ำลงครับ มื้อนี้ เป็นยังไงก็รอลุ้นรอชมกันไปเบิ่งครับว่าสิโศกสิมานบ่ครับ ลุยกันเลยครับผม ละเขาหินบ่ โอ้แต่เสียดาย ละเขาหินครับผมท่านผู้ชม กินของเบาหลัก บ่ออกเลยวะ อืมเสียดายเด้
อ่าอยู่ดิ
อืม เขาหิน หินคือมองขาดบุ ดึงดึงอยู่ดิ
อืม
อืม
จุดนี้อย่าง
ครับมาเลยครับ เป็นไงสอจอยกินเกลี้ยงครับเอ้ยครับ ปลายางครับโอ้ยครับ ใส่สวยครับผม น่า ยังได้แหละ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว แต้มหนึ่งครับ ครับโอ้ครับ ตัวงามงามครับผมท่านผู้ชม โอ้สุดยอดเลย เอ้ย อ่า ก็ได้รุ่นแน่แต่นี่ <laughs> สุดยอดเลยครับ